มากินแกงหน่อแขมก่อนแล้วจะไป แกงแล้วแล้วแล้ว
แกงแล้วล่ะ
มันมาฮอดแล้วฮอดแล้วเป็นอะไร
มาฮอดแล้วก็ได้ปอกหน่อแขม
กำลังจิโจมใส่ไฟควันขนาดเลย
จักสิได้แกงบ่ได้แกงหัวกันเลยเขาใส่ก็เอาแล้วละจัน
บักใส่บักใส่ไผ
ใส่กัน
อยู่ในให้ไผ
ให้เอาเลือด
มันคือว่าของโตใช่
ไอ้เฮ็ดอะไรจ้ะ มันตายเนาะ โอ้น้าเอาสองมือสามมือละ ว่าได้มันก็เว้าเรื่องใส่จานแล้วจะพูดอยู่ เว้ากระจานมันริ้วไปก่อน
มิดอยู่นะ เออ มันยังคิดว่ามันลืมมันยังนะ ประมาณว่า แสดงว่าที่ไปเบิ่งเนี่ยนะ กันเห็นกันจอมเบิ่งอยู่ มันมีหมากอยู่ เอาไปมันหมากใหญ่จักหน่อยกัน ให้กันหน่วยนึง
โอ้
หน่วยใหญ่ปานนะ
ไม่ใหญ่หรอก ที่นี่ยังจำด้ามฉีดยาให้
ก็ใหญ่อะ แล้วพอดีเราเอาไปปาดใส่แกงหอย
ว่ารอบใหม่ให้
ขี้ถี่อะไรเนี่ย น้อยน้อยจิ๋วน้อยนะ
มีบวกอะ ไม่เอามา ไม่เอามา มือแกงไหม
บวบแม่ป้ากับนิ้วก้อยบ่อยเพราะเมียแกง
หน่อแขมนะ หน่อแขมให้ไผ
บ่จักจันเว้ย
เขาเอามานะก่อนละ
เอามา เออ ก่อนนะ มีหน้าที่ปอก
อ๋อ
เอ้ย แล้วไปลักหน่อแขมเจ๊พอดี
เดี๋ยวนี้นะ ออกไปในคลิปนี้ <laughs> ยายพอดีเอ้ย มีคนลักหน่อแขมเจ้า <laughs> อันนี้เดี๋ยวไปเอาหน่อแขมให้ไผ ลักบ่คือขอ
ขอแบบ
อ๋อ เออ แบบเข้าไปแล้วเอิ้นขอแบบนี้นะ เออ ส่งจิตวิญญาณไปขอหน่อแขม บ่ได้เอิ้นว่าลัก ลูกหลานขอหน่อแขมไปแกงแลงเด้อ บ่าวแตงเอ้ย ได้หมากบวบพร้อม อยู่ในกระหม่องมันมีหน่อยๆ เด้อจ้า บ่แม่นอยู่ในกระหม่องมันบ่แม่นมีหยังแน่
นี่หมากบวบมันก็ดอกแขม
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
อันนี้เราเอามาแต่น้ำทางของเราก็แล้วก็
ผม กำลังหน่วยน้อยๆ พอดีเป็นตาแซ่บ
เนื้อแกงมื้อแลงเดี๋ยวสิใส่หมากเผ็ดจัก 3 เม็ดละพอ
ยายพอดี น่าสิจ่งไว้ให้มันใหญ่นะจ๊ะนะ
จ่งไว้มันใหญ่ยังไม่ได้กิน
เออ
เพราะว่าไปที่มาเอาไปกิน
เออ อันนี้ลูกหลาน อันนี้ลูกหลานเอาไปกินนะ
ลูกหลานเอาไปกิน
เป็น เออ พอดีแกงออดเนาะนะ
แกง
อันนี้ก็
ใส่ 3 เม็ดละอย่าง เผ็ดมื้อแลงเพราะว่ากินบ่ได้
แม่นหั่นแหละ ไปหาก็ไปถอนแข้วมา
โดย
เบาแล้วนะตอนนี้นะ
เบาเนี่ยล่ะ แต่มันก็ยังอักเสบอยู่
ก็กิน พยายามจะกินเผ็ดกินเค็มเนาะ
ใส่ 3 เม็ดแล้วก็สิซดร้อนๆ เอา บางเทื่อมันแบบนั้นนะ
อุ่นๆ น่ะแหละ ซดฮ้อนก็จังได๋สิอักเสบอีก แกงอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย แกงหน่อแขม อันนี้ก็แกงหน่อแขมคือกัน อันนั้นละเพิ่นสิเอาไปแกงไอ้กินแลง อันนี้ละสิแกงกินงาย ซดน้ำฮ้อนๆ เอามาลูก บักบวบ เทจวกลงไปพี่น้อง แกงอยู่ป่าอยู่ดงแซ่บๆ แม่ครัวกะลี่อยู่ หน้าตำตับตำปอดแม่ครัว บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี อยู่ไฮ่อยู่สวน สวนยางพารา อันนี้ก็ลูกกับหลานมาแต่สวน ตอนแรกเลยวางแผนได้ว่าหยอดน้ำกรดเลยไปหา ปลาดุกอีกละ อัน ตอนแรกวางแผนเดียวว่าสิหยอดน้ำกรดแล้ว <laughs> แล้วเราไปเก็บหอย แล้วเฮ็ดจังใดจังว่าคือมา
มารอบแรกน่ะ ล่มสงกรานต์กลับคืนเมือ อีเรามารอบแรกล่มสงกรานต์กลับคืนเมือหากัน แล้วเราก็ได้ไปนอนอยู่เถียง เถียงเถียงเพลทับ
อีโทรทัศน์ได้อยู่ได้นอนนำ ถ่ายกันหั่น อ๋อ เมื่อยถ่านะ มาเอิ้นนะ
ก็คือบ่ไปฮอดเถียงอยู่อ้ายกันมาลาดสงกรานต์กัน
แล้วตัวเราไปเฮ็ดอะไร ไปหยิบ ว่าแล้วก็แกงหน่อแขมลืมใส่แป้งนัว
แม่นล่ะ
เมียเป็นผู้แกง ผัวละวันแล้วก็
ผัวละว่าแกงหน่อแขมให้มันบ่นัวอยู่แล้ว
มันบ่นัวอยู่แล้ว
จะได้มันลืม มันเค็มเลย สุดยอดเลย สำควาย
ใส่แน่บัดนี้นะ เอาแป้งนัวใส่คือสิบ่เค็มมันนะ ปานนั้น นัวแล้วบัดนี้หั่น อ๋อ ใส่ไปแล้ว
โอ้ คักละบัดนี้ คักคักคัก
เออ ใส่แป้งนัวสามบ่วง
น่ากินขนาดนั้นนะ ขนมอันนี้
แซ่บพี่น้อง แซ่บ